สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง YouTube ของเรานะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป Pick a card สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์นะคะ ตีวงแคบลงนะคะ ดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาววันศุกร์นะ วันนี้แม่หมอมีองค์เทพพระลักษมี ผู้อยู่เบื้องหลังอันสวยสดงดงามนะคะ ขอความสุขความเจริญรุ่งเรืองจงเกิดแก่เพื่อนๆชาววันศุกร์ที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ แม่หมอขออธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ขอสับพลังงานหน้าไพ่ นะ ดูสถานการณ์ตัวตนของอชาววันศุกร์ณขณะนี้ คุณเจอสถานการณ์ใดในเรื่องความรักนะคะ แม่หมอขออธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆนะคะ พลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจขออภัยนะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานไพ่โดยรวม สถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นฝั่งเราหรือฝั่งเขาก็เป็นไปได้นะคะ สถานการณ์แบบไวเวอร์ซ่าสลับข้างนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แม่หมอขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ และแสดงความคิดเห็นใน หัวข้อต่างๆนะคะ แม่หมอ ขออธิบายหน้าไพ่ ห้าใบแรกนะคะ ใบแรกสถานะตัวตนของชาววันศุกร์นะคะ หนึ่งดาบ ตามด้วยเจ็ดถ้วย และ สี่ถ้วยค่ะ ใบที่ ตามมาใบที่สี่ The Hangman สถานการณ์ของชาววันศุกร์ณขณะนี้ คุณเองอยู่ในภาวะเหมือนถูกรัดตาตึง ต้องแขวนตัวไว้แบบนั้นใช่ไหมคะ เพื่อนๆชาววันศุกร์ในเรื่องของความรัก ตามด้วยใบสุดท้าย หกเหรียญ อ่า แม่หมอขออธิบายพลังงานหน้าไพ่นะคะ ตัวตนของชาววันศุกร์ณขณะนี้ในเรื่องของความรัก คุณน่าจะเจอปัญหา ความรักที่มัน สถานการณ์ที่มันเหมือนคนที่ต้องต่อสู้ เขาเรียกว่าระดับหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวในเรื่องของความรักนะ แต่คุณก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ ที่ผ่านมานะ มือจากสวงสวรรค์ เขาได้ดิบ ดาบ อันนี้ขึ้นมาประทานให้คุณนะคะ พร้อมด้วยปลายของเส้นใจเป็นมงกุฎ ที่ สามารถนำความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ประสบผลสำเร็จได้ แต่เราต้องต่อสู้อย่างเหนื่อยหนักนะคะ แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับดาบนะคะเพื่อนๆคะ สถานการณ์ความรักชาววันศุกร์ที่แม่หมอเห็นณขณะนี้คุณเอง ได้ แขวนตัวเองไว้ในเรื่องของความรักนะ ต่อให้มีพลังงานอื่นใดหรือสิ่งอื่นใดที่มาหยิบยื่นให้คุณนะ มีตัวเลือกอื่นใดอีกที่มาเสนอให้คุณณขณะนี้ ชาววันศุกร์ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ ณขณะนี้คุณเหมือนชายผู้นี้นะ หรือหญิงผู้นี้ที่นอนหลับไหลทำเป็นไม่รับรู้ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น หรือพลังงานที่ตีกลับกันณขณะนี้คุณเองอาจจะอยู่กับ เขาเรียกว่า คนที่เรารัก นะมักไม่ได้อยู่ด้วยแต่คนที่เราอยู่ด้วยมักเป็นคนที่ไม่ได้รักนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆชาววันศุกร์ณขณะนี้ คุณแลดูเหมือนคนที่ค่อนข้างเลือกมากเลือกเยอะคิดเยอะคิดมากในเรื่องของความรักนะ ในสถานการณ์ความรักที่ผ่านๆมาแต่พลังงานที่แม่หมอเห็นอีกหนึ่งอย่างคุณเองช่วงนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆนะคะบางครั้งคุณอาจจะได้รับของฝันของฝากของที่ถูกใจก็เป็นไปได้นะคะวันนี้เป็นวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่แม่หมออัดคลิปนี้สถานการณ์อาจจะเกิด สามถึงหก เดือนนับต่อจากนี้ไปนะคะคุณอาจจะได้รับของฝันของฝากของถูกใจหรือของที่มีค่า หรืออาจจะมีคนที่เขามาหลงรักอ่ะนะเขามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่เราแต่ความรักครั้งนี้คุณอาจจะไม่สนใจหรือว่าคุณแฝงตัวเองไว้แบบนี้นะคะยังไม่เลือกที่จะตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น นะพลังงานที่แม่หมอเห็นความรักอาจจะเป็นความรัก เหมือนอ่าเขาเรียกว่าประเภทไฟไหม้ฟางไหมหากเราคิดจะคบหรือตัดสินที่จะเดินหน้ากับคนคนนี้ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเราในช่วงนี้ บางครั้งชาววันศุกร์มองแล้วความรักครั้งนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยค่ะแม่หมอคะแม่หมอครับนะผมขอคิดมากคิดเยอะสักนิดนึงในการที่จะตัดสินใจคบกับใครอีกครั้งหนึ่งเพราะด้วยสถานการณ์ความรักที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเราเจอความรักที่มันทุกข์ใจเจ็บปวดใจระดับ ที่ต้องหืดขึ้นคอ เหนื่อยมากๆหนักมากๆนั่นเองนะคะ แต่ชาววันศุกร์แม่หมอขออธิบายนิดนึงนะคะ คุณเป็นคนที่ จิตใจดีนะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่มีเมตตากับคนอื่นตลอดเวลานะคะ บางครั้งในเรื่องการใช้จ่าย มองดูอาจจะฟุ่มเฟือย อาจจะมองเหมือนเราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะ เห็นอะไรก็สงสาร จิตใจดีชอบทำบุญนะคะ ในสถานการณ์นี้ที่แม่หมอเห็น และชาววันศุกร์คะ พลังงานในตัวตน หรือกฎแห่งกรรมที่คุณได้รับ ฟังแม่หมอไว้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ กรรมเก่าที่ติดตัวของคุณมานั้นคือ กรรมในเรื่องของความรักนะ ดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดวันศุกร์ สถานการณ์ในเรื่องของความรัก ทุกๆคนนะ ที่เกิดวันศุกร์ส่วนมากแม่หมอจะเห็นความรักของคุณต้องมีปัญหา หรือความรักมีประเด็นต้องเลิกลาแยกย้ายกันอยู่นะคะ แต่ในสถานการณ์ผู้ที่เกิดวันศุกร์ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มักได้รับพลังงานอุปถัมภ์ค้ำชู จากความรักความที่เข้ามาเอ็นดูเรานะ เพราะคนวันศุกร์จะเป็นคนที่น่ารักน่ารักนะคะ ดังนั้นหากเราตกทุกข์ได้ยากประการใด ดวงเราเหมือนจะลุกขึ้นไม่ได้แล้วจะล้มลง แต่ก็มีพลังงานอุปถัมภ์ค้ำชูมาช่วยเหลือเรา อาจจะเป็นพลังงานจากคนที่เรารักหรือพลังงานจากคนรอบข้างที่เขาเมตตาเอ็นดูเรานะคะ และทำให้เราก้าวขึ้นมาขยับขึ้นมาได้นะ ในสถานะผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ แม่หมอขออธิบายพลังงานหน้าไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนะคะ ชาววันศุกร์มีแนวโน้มเป็นอย่างไรที่ผ่านมานะคะ ใบแรก แปดดาบ ตามด้วย เก้าเหรียญ และห้าดาบ ตามด้วยไพ่ของ Wheel of Fortune ไพ่ของกาลเวลานะคะ ตามด้วย Justice ไพ่ของผู้หยั่งรู้นะ แม่หมอต้องบอกว่า สถานการณ์ที่แม่หมอเห็น คุณเองชาววันศุกร์ณขณะนี้ คุณพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวดูแลตัวเองนะ เขาเรียกว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ พลังงานที่แม่มองเห็นส่วนใหญ่ คุณจะเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ต่อให้คุณเจอปัญหาความรักที่มันเหมือนแปดดาบลักษณะที่เหมือนเราถูกพันด้วยผ้าที่ดวงตาของเราเหมือนคนมืดแปดด้านในปัญหาความรักที่ผ่านๆมา ต้องผูกพันธนาการตัวเองหยุดนิ่งอย่างนั้น ก้าวซ้าย ก้าวขวา มีแต่ความไม่ปลอดภัย มีแต่คมหอกคมดาบเข้ามาอยู่ในตัวเรานะคะ ถูกทิ่มแทงให้เจ็บปวดตลอดเวลานะ แต่ด้วยคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เข้มแข็งอดทนสูง มีบุคลิกภาพที่ดี และเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้างนะคะ ณ ขณะนี้คุณเองเป็นผู้อย่างรู้ฟ้าอย่างรู้ดิน เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ เฉลียวฉลาดมากๆในเรื่องของความรักนะ หรืออีกแนวทางหนึ่ง คุณค่อนข้างเป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องธรรมะนะ ยกระดับจิตใจของคุณ แยกแยะได้ในเรื่องการทำงานในเรื่องของความรักนะ คุณต่อสู้มาเยอะมากๆค่ะ ไพ่ของห้าดาบ ในเรื่องของความรัก คุณให้ Wheel of Fortune ทำงานค่ะเพื่อนๆคะนะ ในเรื่องของความรักสถานการณ์ใดที่จะเข้ามา คุณต่อสู้นะ หากคนที่คุณรักเกิดการปะทะคารม เกิดการงัดกันเกิดขึ้นสถานการณ์ที่ผ่านๆมา เขาบอกว่าณขณะนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีถึงเก้าเหรียญนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ หากเป็นท่านหญิงคุณก็เป็นมาดนักธุรกิจ บุคลิกดี ทำงานเก่งนะ อยู่แบบสวยๆ หากเป็นท่านชาย คุณก็เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่สามารถดึงดูดให้คนอื่นเข้ามา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะ คุณสามารถดูแลตัวเองได้ดี อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องการค้าขายนะ มีความคิดเป็นเอกเทศอิสระเป็นของตัวเอง คุณรอให้ Wheel of Fortune ทำงาน รอให้กาลเวลาทำงาน คนที่เรารักนะคะ หากเขาเดินออกจากเราไป หรือเขาทำให้เราต้องทุกข์ใจกับเขา โดยที่ชาววันศุกร์ณขณะนี้ที่แม่หมอเห็น บางพลังงานบางคู่กรณี คุณแขวนตัวเองไว้อย่างนั้น คุณยังไม่เลือกสิ่งใดที่จะเข้ามาในชีวิต ทั้งที่มีสิ่งที่สวยงาม เขาเรียกว่ามาล่อใจล่อตาเรามากมาย แต่ชาววันศุกร์เข้มแข็งมากๆค่ะณขณะนี้นะ แม่หมอเห็นขอบทสรุปพลังงานอีกห้าใบนะคะ ดูสิชาววันศุกร์ คุณเองอยู่ในสถานะใดความรักของคุณนะคะ ชาววันศุกร์คะ ใบแรก อ่า เขาเรียกว่า The อ่า Strength เกิดขึ้นนะคะ ใบนี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ รุนแรงมากค่ะในเรื่องของความรักเหนื่อยหนักมากจริงๆค่ะ เพื่อนๆชาววันศุกร์คะ ตามด้วย The Chariot นะ ภายนอกของคุณบอกไม่เป็นไรค่ะแม่หมอคะนะ ทนได้สู้ได้ แต่จริงๆข้างในอ่อนแอมากๆค่ะช่วงนี้นะ เพื่อนๆชาววันศุกร์คะนะ The Chariot ทำงาน พลังงานที่แม่หมอเห็นต้องบอกเลย ชาววันศุกร์เป็นคนที่น่ารักนะคะ The Chariot เป็นตัวแทนของความน่ารัก ความซื่อใส แต่ภายในนั้นดูเข้มแข็ง ดูไม่ค่อยยอมใครนะ เป็นหนึ่ง เป็นเหมือนดั่งนักรบนั่นเองนะคะ บางครั้งงานของคุณอาจจะต้องเดินทางไหม ในเรื่องของความรัก คุณกับคนรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะ บางคู่กรณีอาจจะอยู่ถึงต่างถิ่นต่างแดน คนละประเทศหรือคนละจังหวัด ในความรักครั้งนี้เกิด The Strength ขึ้นนะ มันมองดูเหมือนเหนื่อยหนักมากค่ะแม่หมอคะ เราเองดังนางฟ้า แต่คนที่เรารักเขาเป็นเหมือนเอ่อเจ้าสิงโตตัวนั้นนะคะ เราต้องคอยปลอบประโลม ให้ความเมตตา ความช่วยเหลือเขาตลอดเวลาเพื่อให้เขาบรรเทาความดุร้าย ความดื้อรั้นของเขานะ แม่หมอเห็นพลังงานความรักชาววันศุกร์ในช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อยจริงๆ จนคุณยอมแขวนตัวเองนะคะ ต่อให้มีความรักใดๆเข้ามา คุณก็หยุดนิ่งนะ ไม่สนใจนะคะ ชาววันศุกร์คะ ตามด้วยใบที่สาม ไพ่ของห้าเหรียญ ณ ขณะนี้ ชาววันศุกร์บางคู่บางกรณี คุณอาจจะยอมอยู่คนเดียวค่ะแม่หมอคะนะ หนูอยู่คนเดียวไม่ยอมอ่าเลือกใครหรือไม่รับพิจารณาใดๆทั้งสิ้น ภาพของไพ่ห้าเหรียญ คุณอยู่กับความทุกข์ความเจ็บปวดนะ เหมือนดังหิมะที่ตกลงมา ท่ามกลางความหนาวเหน็บ แต่คุณก็ต่อสู้ที่จะเดินไปได้นะคะ โดยที่ไม่ย่อท้อแต่อย่างใดนะ ไพ่ของหนึ่งเหรียญ โอกาสในอนาคตข้างหน้า ชาววันศุกร์คะนะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนที่มาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะ หรือคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักนะคะ สถานการณ์นั้น แต่ต้องให้ชาววันศุกร์เป็นคนตัดสินใจเลือกเองนะคะ เพราะชาววันศุกร์เป็นคนที่น่ารักและมีปฏิภาณไหวพริบที่ดีเยี่ยมนะคะ ชาววันศุกร์มองเหมือนเป็นคนที่อาจจะไม่กล้าตัดสินใจเรื่องใด แต่จริงๆแล้ว ชาววันศุกร์คะ คุณเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่ถ้าหากตัดสินใจอะไรแล้วคุณเด็ดเดี่ยวนะ ไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งสิ้น เลิกคือเลิก จบคือจบสถานการณ์ของเพื่อนๆชาววันศุกร์เป็นอย่างนั้นนะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็น ขอใบสุดท้ายนะ ในช่องของบทสรุปความรักความสัมพันธ์ชาววันศุกร์ คุณเองได้ไพ่ของสามเหรียญ สถานการณ์ที่แม่หมอเห็น คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นคนเดิมคนเก่าก็ได้นะคะ เป็นคนที่เขาสามารถเดินเข้าเดินออกในชีวิตคุณได้ แต่ลักษณะความรักของเขากับคุณ เป็นลักษณะของคนที่เขามีกำแพงในตัวเองค่ะเพื่อนๆคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่หากเขาก้าวเข้ามาในชีวิตเรานะ แล้วเขาเก้าสามเก้าแต่ก็เดินถอยหลังไปอีก สี่ถึงห้า ก้าวนะ คนคนนี้เขาเป็นคน save ตัวเองมากๆนั่นเองนะคะ เราจึงรู้สึกแม่หมอคะรำคาญแล้วค่ะคนคนนี้นะ อยากจะตัดจบ อยากจะบล็อกการสัมพันธ์เลยก็เป็นไปได้ หรืออีกสถานการณ์หนึ่ง คนที่จะมาสานสัมพันธ์กับชาววันศุกร์อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นคนที่เรากับเขาติดต่อกันในเรื่องงานนะคะ บางครั้งในเรื่องค้าขายธุรกิจนะ การเดินเข้าเดินออกหรือทำงานในต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้แม่หมอขอดูไพ่พลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพ เทวดา บัญญาดา ยูนิคอร์นนะ เขาต้องการบอกอะไรกับเรานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เบื้องบนแม่ขอแม่หมอขอพลังงานหน้าไพ่อีกสามใบค่ะ ใบแรก Child นะ inner หญิง inner ชายในตัวของคุณนะ มันกำลังลดลงนะคะ ดูแลตัวเองหาความสุขใส่ตัวเองบ้างนะคะ ชาววันศุกร์คะ Cherish นะ เบื้องบนเขาได้มาโอบอุ้มคุณไว้แล้วนะคะ จงเชื่อมั่นว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีแนวโน้มไปในทางที่ดี นับตั้งแต่ที่คุณมารับชมรับฟังคลิปนี้ผล สามถึงหก เดือนนะคะ เพื่อนๆชาววันศุกร์คะ Originality เห็นไหมคะ เบื้องบนเขาบอกว่าพรเจ็ดประการหรือพรที่มีค่าที่สุดนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามอบให้คุณแล้วนะคะ จงรับมันไว้นะ เป็นตัวของตัวเองดูแลตัวเองให้ดี มุ่งมั่นหน้าที่ของเราทำงานนะคะ และคุณจะเจอความรักที่ สมบูรณ์แบบในอนาคตนะคะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปกองการ์ดแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด subscribe กดติดตามแม่หมอนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของแม่หมอค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ